กล้องกลางอ่ะ
Are you ready?
ได้ยัง ไปอันให้ตอบภาษาไทยอีนี่
I'm ready.
ready อะไรนี่เนี่ย
ตอบภาษาอังกฤษหนูไม่เปลี่ยนมาไทยแล้วนะ
อากาศรางวัลที่เราได้คือรางวัลว่า
รางวัลนะคะ เป็น KOL ค่ะ KOL of the Year สานสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง China and Thailand ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเรามีสัมพันธ์ตรงไหนที่มันสานกันไปได้
น้อยนะคะ แต่ว่าได้
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เอาจริง ๆ อ่ะ ดูเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าตอนที่มีแบบว่าแฟนๆชาวจีนก็บอก เฮ้ย I recognize you จำได้ เขาจำใบเฟิร์นได้ก่อน เขาจำหนูได้ทีหลัง แต่ได้เป็นมารีกีกายกรรม
อ่า
แล้วเขาก็เริ่มมาติดตามโซเชียลมีเดียเรานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ย happy
ไม่เขาจำเราจากผลงานอันไหน
ก็เราเป็นมารีกีกายกรรมจากทองประกายแสดไงคะ
อ๋อ
ใช่ เออ แต่ว่าแบบ
อ๋อ
รางวัลนักแสดงอาจจะได้ไปหมดแล้ว เราเลยได้เป็น KOL เขาก็ตามเรามาต่อว่า
อ่า
อ๋อ อีนี่เนี่ยแรดชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วพอเขามาติดตามผลงานเราเขาได้ดูคลิปที่เราจัดรายการไหม
เขาน่าจะอึ้ง แต่ว่าพอแบบเราแสดงบทนั้นไปแล้ว เขาก็น่าจะแบบ อุ๊ย เออ ไปทางเดียวกัน โอเค รับได้ค่ะ
พอมันมีแฟนคลับชาวจีนมาติดตามเราจะมีการต่อยอดยังไงบ้างให้มันรู้สึกว่าขยายหลายๆมณฑล
แหม โอเคนะคะ หนูก็จะขายตลาดนะคะ ก็ทำต่อไป คือรู้สึกว่าอะไรที่มันทำคือชาวจีนเนี่ยเขาชอบคนที่แบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบ create content ดีๆ คือเขาก็อยากมาดูไทยเขาชอบคอนเทนต์แบบสไตล์นี้อยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ทำสิ่งที่เราทำอยู่แล้วต่อไปค่ะ
เออ อ่ะ
แต่คอนเทนต์เราก็ดีตลอดเลย
มั้งคะขอร้องให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
เออพอถามเรื่องที่เราไปงานแต่งมาล่าสุดใช่ไหมที่เพื่อนเจ้าบ่าวหล่อมากอ่ะ
อ๋อใช
เป็นยัง่ไงบ้างมัน fulfill ยังไง
ว้าว คือเอาจริงๆนะ งานแต่งพู่กันกับโรสลาเนี่ยเป็นงานแต่งที่น่ารักมาก
เออ
คือขี่ม้ามา เจ้าบ่าวขี่ม้ามาช่วงโอ้โหพระเอกนิยายแบบเออออกมาเลย
เออ
แล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวก็ดีมาก เพื่อนเจ้าสาวก็ดีมาก แล้วเป็นงานที่น่ารักค่ะ เป็น outdoor แล้วแบบมีความแบบไม่ได้ commercial อ่ะ เออชอบที่มันมีความแบบดูรักกัน ดูแบบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออชอบชอบ
เออเออเพราะว่าหลายคนอย่างที่บอกว่าจับตามองเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยความที่มันก็ดูแล้วเป็นแบบเป็นสายของ target ของเราเรามองรู้สึกยังไงบ้างวิเคราะห์แล้ว
วิเคราะห์แล้วนะคะ เราดูแล้วสบายใจค่ะ มันเหมือนกับว่าอาหารตารู้จักไหมคะ อาหารตา เห็นแล้วรู้สึกว่าอิ่ม เห็นแล้วรู้สึกว่าจากหิวมาก็อิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เราชอบกับการไปงานแต่งงานนี้นะคะ รู้สึกว่าเขา fulfill แขกได้ดีมากนะคะ คืองานนี้ฉันบอกเลยนะเขา healthy กันมาก เขาไม่มีแอลกอฮอล์เลย แต่เขามีอาหารตาค่ะ เขารู้ว่าอาหารที่แท้
อ่ะ
true มันคือผู้ชายค่ะ
มันให้ระดับไหนพอเราไปดูเห็นกับตาเราเพราะคนเห็นกับคลิปไงเราในสถานการณ์ตรงนั้นมันรู้สึกแบบ
เราก็รู้สึกปลื้มปริ่มใจนะคะ เราก็รู้สึกแบบว้าวมองไปแล้วอยู่นานๆเลย เราก็เต้นจนถึงงานจบอะค่ะประมาณนั้น
ซึ่งเขายังอยู่ถึงเราจบไหม
เขาไม่อยู่แต่เราอยู่นะคะ เพราะเราเผื่อเขากลับมา <laughs> ใช่ไม่ก็จริงๆน่ารักน่ารักคือติชาก็
เออ
I you know I have already someone but ก็คือดูเพื่อแบบ อุ๊ย ดีจังเลยอ่ะ cheers อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออมีการ
ได้มีการทักทายรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
หรือให้เจ้าบ่าวแนะนำว่าเรา
ไม่ค่ะ หนูไม่ได้คันขนาดนั้นนะคะ
หมายถึงทำความรู้จักไอ้เขาเป็นการโรงเรียน
ไม่คือก็ say hi say hi เราเป็นคน
เหรอ
friendly พอเราเจอเราก็จะแบบ Hi
ในขณะ
อย่างนี้นั่นคือการ say hi ของเราทักทายแบบฝรั่งค่ะ
ทักทายแบบฝรั่งเออ เออไม่มีคนไหนเข้าตาเราเลยเหรอ
เขามากับเมียเขาให้ทำยังไงพี่ พี่จะให้หนูทำยังไง
เออ
ค่ะแล้วก็มี
ไม่มีโสดๆเลยเหรอ
อาจจะมีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนตัวฉันเป็นคนที่จริงๆนะคะเป็นคนเรียบร้อยแต่คนอาจจะไม่รู้อะไรเป็นความลับเราเก็บไว้เงียบคนเดียวค่ะ
หรอเราเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าคลิปที่เราสัมภาษณ์แมนยูมันดูแพร่กระจายไปนะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นไวรัลนะ 5254
มันเป็นเรื่องอ๋อเหรอคะ หนูสัมภาษณ์เรื่องน่ารักน่ารักส่วนมากหนูก็เลยแบบงงว่าทำไมมันไวรัลเรื่องแบบนั้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างเราดึงความน่ารักของเขาออกมาเพราะทุกคนรู้สึกว่า
เรามักจะดึงความน่ารักของแต่ละคนออกมาอยู่แล้วเนี่ยเรื่องไซส์เอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยนี่คือความน่ารักของเขาที่เรา bring ออกมาได้
เออเออเออ
ใน way ที่มันแบบว่าเฮ้ยคนพูดถึงแล้วก็ออกมาได้แบบไม่ได้โดนดราม่าจนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ค่ะ
เรารู้สึกไงว่าดึงความน่ารักแมนยูออกมาแล้วเหมือนว่าเขาก็ตอบแบบตรงๆว่ามันไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ย
I love it ชอบความตรงเพราะไม่ต้องไปเดาทีหลังไม่ชอบแบบว่าตกใจแบบโอ้
เออ
you lie อย่างเงี้ยไม่ชอบเลยแบบไม่โกหกกันแบบเฮ้ยขอบคุณมากที่พูดความจริง
เออเออเออ
I love อะค่ะ
เออการทำรายการนี้มันต้องมีแบบว่าบอกเขาก่อนไหมหรือว่าเขาสามารถพูดอะไรก็ได้แล้วเขา
อ๋อจริงๆมันมีการสกรีนมารอบหนึ่งคือมันจะมีคนไปสัมเขาก่อนรอบหนึ่งให้มาเป็นคอนเทนต์ไง
research อะ
เอาจริงๆนะหนูพูดเลยนะหนูมั่นใจมากหนูเคยไปออกรายการที่แบบว่าพอพูดอะไรไปแบบว่าตอนพูดมันแม่งมันเอาไฮไลท์ที่เราพูดพลาดไปออกอะแล้วรู้สึกว่าเราจำได้เจ็บใจมากคือเผลอพูดไปตัดออกอากาศไฮไลท์เลยอะไรเงี้ยและตอนเราทำรายการเองอะด้วยความที่เราก็เป็นแบบดารานะคะเราก็เลยเข้าใจ
เออ อ่าอ่า
feeling ของดารานะคะเราก็เลยแบบว่าเอาจริงๆเราขอบคุณมามากคือมารายการเราก็ขอบคุณแค่ไหนแล้วอะมันแบบเขาชื่อเสียงของเขาบางทีเขาสร้างเป็น10
อ่า
ปีมาอยู่รายการเราเราก็เลยอยากจะ respect สิ่งนี้เราก็แบบว่างั้นเธอฉันจะสัมภาษณ์เธอก่อนและถ้าเกิดก่อนที่ฉันจะ on air เนี่ยเธอจะได้ดูคลิปนี้ถ้าเกิดเธอไม่ชอบอะไรตรงไหนเธอแบบให้ตัดออกเราตัดเลยเราจะไม่แบบโอ๊ยขอร้องอะไรไม่แบบบอกมาเลยเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานที่ให้แฟร์และอยากให้คุณรู้สึก safe กับเราเราไม่ได้อยากให้ใครมานั่งรู้สึกว่าโอ้มึงเอากูไปขายกูเผลอพูดผิดแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยเราบอกเขาเลยว่าอ่ะนี่คือคลิปไปดูเลยไม่ชอบตอนไหนตัดออกเลยบอกได้เลย
เออ อ๋อดราม่า เออเออ
เราก็ respect แขกมาตลอด
แต่ฉันรู้สึกไงว่าพอเราดึงความตัวตนมาคนดูแล้วคนรู้สึกว่าชอบไปยิ้มตามอย่างปอหรือว่าอย่างใครๆอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเออแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือเขารู้สึกว่าเอ้ยเขา safe พอเขารู้สึก safe space เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพูดด้วยความไม่อายมันก็เลยโอเคค่ะ
แต่คนรู้ว่าไม่แปลกใจเขาสามารถเล่าเรื่องที่มันอยู่แบบ
มันคือความสามารถของหนูเองค่ะเอาจริงๆหนูถามพี่ตอนนี้เนี่ยหนูก็จะสามารถรู้เลยค่ะว่าพี่คันหรือไม่คัน
อ่ะอันนี้นี่วิเคราะห์วิเคราะห์
วิเคราะห์นะคะ
วิเคราะห์
ถ้าเกิดเป็นเรื่องโอเคอยากจะรู้นะคะครั้งล่าสุดเนี่ย
ร้องไห้
นานหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลย
ก็รู้มานานแล้ว
เออ
นานแล้วเหรอคะแต่คิดถึงไหมคะ
อย่าถามเลยอย่าถามเลย
ค่ะเนี่ยหนูก็จะมีแบบว่าวิธีการพูดการคุยค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราอยากสัมภาษณ์ใครอีกที่รู้สึกแบบว่าท้าทายเพราะว่ามัน อยู่ห่วงโซ่อาหารไปแล้วว่าเราอยากสัมภาษณ์ใครอีก
เอาจริง ๆ นะ เอาแบบจริง ๆ เลย คือสัมภาษณ์ดาราเราแล้วแต่คนบางคนบอกว่าเฮ้ยมาออกไม่ได้แล้วเขาเปลี่ยนใจในอีกปีหน้าเราก็ไม่มาคนตอบเราไม่เสียใจนะเราแบบเราเข้าใจ คือเราไม่มานั่งกดดันเธอเออมาออกรายการเราหน่อยเราไปออกของเธอแล้วเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแบบออกได้ก็มาได้มาไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าใจ แต่เราอ่ะจะไปถามก่อนไงเพราะเราจะแบบ no it's okay for me คือเราไม่ได้มานั่งแบบฉันจะหยิ่งฉันจะรอแบบอุ๊ฉันจะหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราก็ถามไปก่อน
คือมันแอค ใครเต็มใจก็มา
ใครเต็มใจก็มาแค่นั้นเลยมาไม่ได้ไม่เป็นไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยหนูอยากจะแบบ
อ่าอ่า
อยากจะขยายไปนิดนึงอยากให้มันมีความแบบ อยากลองสัมภาษณ์แบบว่าเอ้ยเอาน้องๆเหมือนกับว่าเช่นแบบมาถามในขณะที่เหมาะสมนะเช่นเหมือนกับว่าอายุแบบ17 18เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงให้เขารู้สึกว่ามันเราเข้าถึงมากขึ้น หรือว่าความรู้ในแต่ละวัยอ่ะเพราะเชื่อว่าคนไทยหลายคน
ขยาย target
หลายๆ target เพราะว่าหลายคนที่คิดว่าเฮ้ยเด็กห้ามรู้เรื่องนี้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะมาโชว์ให้ดูว่าแต่ละช่วงวัยอ่ะถามคำถามไหนที่เหมาะสม เอออันไหนที่เยอะไปอันไหนที่เหมาะแบบเรื่องความสัมพันธ์แบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตนะนี้ยังไม่ได้เริ่มทำค่ะแต่ว่าคิด
ก็คือให้เขาดูเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิต
ยายวิทยาทานใช่ค่ะ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างนี้คุณจะทำยังไง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วที่พี่ลิเดียแท็ก
เออ ค่ะ
ในส่วนของ part ติช่าเราดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ก็ไปก็ดำเนินการอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบพูดไม่ได้แต่ต้องติดตามต่อไป พี่ลิเดียน่าจะเป็น episode แรกดิฉันก็จะเป็น episode ต่อไป
อ้าวเหรอ ของเราเหรอ
Yes same same story ค่ะอืม
เออ มันในมุมที่เราตั้งธงไว้เราจะให้มันสุดถึงแค่ไหนตั้งเป้าไว้
ที่สุดค่ะ หนูมาหนูไม่อยากยอมแพ้ ก็คือหนูเชื่อว่าความยุติธรรมคนยุติธรรมว่ะความยุติธรรมเนี่ยมันก็จะแบบbring
เอาที่เอา
สิ่งดีๆมาได้ค่ะก็ยังเชื่อในความยุติธรรมอยู่ค่ะ
อ่า ก็คือมั่นใจว่าจะเอาไปให้สุดซอยตามที่เราตั้งเป้าไว้
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณค่ะ thank you thank you
ไม่ถามเรื่องแท็กเหรอ
เรื่องอะไรนะ
แข่งอะไร อะไรอีก
แท็กอะ
แข่งไหน
ที่ลีเดียแท็กอะ
ทำแล้ว
ก็ถามนี่ไง
เธอพลาดไป
เขาบอกว่าพี่ลิเดียไม่ใช่เคสแรกหนูเตรียมเคสต่อไปสุดซอย
ไม่ก็ episode 1 episode 2ก็รอดูแต่ละคน
เอ อสุดซอย
ค่ะ
เออ กูเหนื่อยเนี่ย กูไม่สบายเสียงกูหมดแล้วเนี่ย ติชา
ไม่ใช่
ภาพนิ่ง
อ๋อภาพนี้
เออ
ขยับเยอะไม่ได้รูปดีนะเธอ
เออเออโอ้โอ้นัวมาเออไม่เอารางวัลได้ไหมเคยมีแล้ว